มานพได้เข้ามาทำงานที่เมืองกรุง เพื่อนของเขาฝากให้ทำงานในไซต์งานก่อสร้างแห่งหนึ่ง หลังจากที่เพื่อนพาไปฝากงาน นายช่างดนัยก็รับมานพเข้าทำงาน แล้วให้พ่อบ้านแคมป์คนงาน จัดหาห้องให้มานพ ลุงพ่อบ้านพามานพไปดูห้องพัก ลุงพ่อบ้านบอกว่าโซนด้านหน้าเต็มหมดแล้ว มีแค่แถวหน้าอ่างอาบน้ำที่ว่างทั้งแถบ มานพเลือกห้องอย่างสบายใจ เพราะมีหลายห้อง หน้าประตูห้องจะมีหมายเลขห้อง ถูกพ่นด้วยสีแดงเป็นตัวเลข มานพเลือกห้องที่สามถัดจากอ่างอาบน้ำ ห้องที่มานพเลือกคือห้องแปดศูนย์สาม พอได้ห้องแล้ว มานพก็รีบเก็บข้าวของ ทำความสะอาดห้อง แล้วรีบออกไปซื้อกับข้าวหน้าแคมป์คนงาน บริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งนี้ค่อนข้างใหญ่โต มีพ่อบ้านทำความสะอาดแคมป์ถึงสี่คน ทำให้แคมป์คนงานดูสะอาดสะอ้าน น่าอยู่ ไม่เหมือนแคมป์คนงานก่อสร้างที่มานพเคยเห็น ตอนเย็นหน้าแคมป์คนงาน ยังมีตลาดให้คนงานซื้อกับข้าว ซื้อของใช้ โดยไม่ต้องไปไหนไกล มานพซื้อของครบแล้ว จึงได้กลับเข้าห้อง มานพมาถึงห้องก็เตรียมเสื้อผ้าไปอาบน้ำ ที่อ่างอาบน้ำมีขนาดใหญ่มาก มีมากกว่าสิบอ่าง ช่วงที่มานพไปอาบน้ำยังไม่ค่อยมีคนงาน เพราะที่ไซต์งานแห่งนี้มีโอทีทำทุกวันถึงสองทุ่ม ในขณะที่มานพกำลังอาบน้ำอยู่ ก็มีผู้ชายอายุน่าจะพอๆกับมานพ ถามมานพว่า เพิ่งมาใหม่หรอ มานพตอบว่าใช่ครับ เพิ่งมาวันนี้ เริ่มทำงานวันพรุ่งนี้ ผู้ชายคนนั้นแนะนำตัว เราชื่อคำพันธ์ เพิ่งมาเมื่อวาน เริ่มงานวันนี้วันแรก นายช่างยังไม่ให้เราทำโอที คำพันธ์ถามมานพว่า ขึ้นอยู่กับนายช่างคนไหน มานพตอบว่า นายช่างดนัย คำพันธ์ดีใจมาก บอกว่าอยู่กับนายช่างคนเดียวกัน ดีเลย พวกเราจะได้เป็นเพื่อนกัน คำพันธ์ถามต่อว่า แล้วพักอยู่กับใคร อยู่ห้องไหน มานพตอบว่า พักอยู่คนเดียว ห้องแปดศูนย์สาม คำพันธ์ก็พักคนเดียว จึงขอมาพักห้องเดียวกันกับมานพ มานพยินดีเพราะจะได้มีเพื่อนนอน พออาบน้ำเสร็จ ทั้งสองคนไปแจ้งพ่อบ้าน ว่าจะมาพักห้องเดียวกัน แล้วก็ช่วยกันขนของ ย้ายมาห้องของมานพ ด้วยความที่ได้มาอยู่ร่วมห้องกันวันแรก ทั้งสองจึงซื้อเหล้ามาหนึ่งขวด แล้วนั่งกินอย่างสนุกสนาน คุยกันสัพเพเหระ พอถึงเวลาสองทุ่ม ก็มีเสียงคนเดินไปมา เพราะคนงานเพิ่งเลิกงาน มีเสียงคุยกัน เสียงหัวเราะ ดูแล้วไม่น่ากลัว แต่พอเวลาสามทุ่มกว่าๆ เสียงคนคุยกัน เสียงหัวเราะ ก็หายไป มีความเงียบเข้ามาแทนที่ คำพันธ์พูดขึ้นว่า ทำไมเงียบจัง จึงได้เปิดประตูออกมาดู พบว่าข้างนอกไม่มีคนแล้ว คำพันธ์เอะใจจึงเดินออกไปดู พอออกไปดูที่อ่างอาบน้ำก็ไม่มีใครสักคน มองไปรอบๆ ก็ไม่มีคนเดินไปมา คำพันธ์รู้สึกแปลก จึงกลับเข้าห้อง แล้วพูดกับมานพว่า เอ็งว่ามันแปลกๆไหมวะ วันแรกที่ข้ามาก็เป็นแบบนี้เลย มานพพูดขึ้นว่า พวกเขาอาจจะเหนื่อยจึงรีบอาบน้ำแล้วเข้านอน พูดจบ มานพก็เอนหลังลงบนเสื่อแล้วพูดว่า พวกเราก็นอนกันเถอะ คำพันธ์จึงเอนหลังลงตาม แล้วทั้งสองก็นอนหลับไป คำพันธ์สะดุ้งตื่น เพราะมีเสียงเคาะประตู จึงลุกไปเปิด พอเปิดประตูออกไปก็ไม่มีใคร คำพันธ์จึงกลับมานอนต่อ ยังไม่ทันหลับก็มีเสียงเคาะประตูอีกครั้ง คำพันธ์ไม่ไปเปิด แล้วเสียงเคาะประตูนั้นก็เงียบไป คำพันธ์จึงปลุกมานพ แล้วเล่าให้มานพฟังว่า มีเสียงเคาะประตู พอเปิดออกไปดูก็ไม่มีใคร พูดยังไม่ทันขาดคำ ก็มีเสียงเคาะประตูอีกครั้ง ครั้งนี้มานพเป็นคนไปเปิด คำพันธ์เดินกอดหลังมานพ พอมานพเปิดประตูออกไป ก็พบว่าไม่มีใคร แต่เห็นเงาคนเดินไปทางอ่างอาบน้ำ มานพกับคำพันธ์จึงเดินตามไปดู พอไปถึงอ่างอาบน้ำก็ไม่มีใคร บรรยากาศตอนนั้นชวนขนหัวลุกมาก เงียบสงัด ทั้งสองกำลังจะหันหลังเดินกลับห้อง ก็มีเสียงเหมือนคนกระโดดลงอ่างน้ำ พอหันกลับไปดูก็ไม่มีใคร และน้ำในอ่างก็นิ่งสงบ ไม่มีอ่างไหนที่น้ำขยับ แต่เสียงที่ได้ยินมันคืออะไร ทั้งสองมองหน้ากัน แล้วรีบเดินกลับห้องทันที มานพรีบปิดประตูห้อง แล้วบอกคำพันธ์ว่า รีบนอนเถอะ ตอนนั้นประมาณตีสอง ทั้งสองนอนยังไม่หลับ ก็มีเสียงฝีเท้าคนเดิน กำลังเดินมา เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คำพันธ์กำแขนมานพแน่น ทั้งสองคนแทบจะกลั้นหายใจ แล้วเสียงฝีเท้านั้นเดินมาหยุดตรงหน้าห้องของทั้งสอง มานพค่อยๆคลานไปที่ประตู แล้วก้มมองที่ช่องหน้าประตู ข้างนอกประตูมีคนยืนอยู่ มานพร้องถามว่านั่นใคร ไม่มีเสียงตอบกลับ ภาพที่มานพเห็นคือเท้าคน แต่เท้านั้นแห้งและดำ ไม่ใส่รองเท้า แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง มานพตกใจรีบคลานกลับมาหาคำพันธ์ทันที เสียงเคาะประตูดังไม่หยุด คำพันธ์สวดมนต์ขอคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง คำพันธ์พูดขึ้นว่า ต้องเป็นผีลุงพ่อบ้านคนเก่าแน่เลย วันนี้ไปทำงานตอนพักเที่ยง เห็นคนงานคุยกันถึงเรื่องนี้ แต่ยังไม่สนิทจึงไม่กล้าถามอะไรมาก มานพพูดว่า ทำไมมาเล่าตอนหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ ข้ายิ่งใจไม่ดี เสียงเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆ จนประตูสั่น มานพและคำพันธ์กลัวมาก ไม่มีใครกล้าไปเปิดประตู ผ่านไปสักพัก เสียงเคาะประตูก็เงียบลง มานพจึงค่อยๆคลานไปที่ประตู แล้วค่อยๆก้มมองที่ช่องประตูอีกครั้ง พบว่าเท้าไม่อยู่แล้ว มานพถอนหายใจ กำลังจะถอยออกมา แต่ต้องตกใจจนร้องเสียงหลง เพราะภาพที่เห็นตรงหน้า คือใบหน้าเละตาแดงก่ำ กำลังห้อยหัว มองผ่านช่องประตู มาที่มานพ มานพร้องเสียงหลง แล้วถอยมาหาคำพันธ์อย่างรวดเร็ว มานพเอาผ้าห่มคลุมหัว แล้วพูดออกมาว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว คำพันธ์เห็นมานพสติแตก จึงค่อยๆคลานไปที่ประตู แล้วมองผ่านช่องประตู คำพันธ์ก็เห็นเหมือนที่มานพเห็น คำพันธ์ร้องโวยวายเสียงดัง แล้วเปิดประตูวิ่งออกมาหน้าแคมป์คนงาน มานพวิ่งตามคำพันธ์ออกมาด้วย ทั้งสองมาหยุดที่ป้อมยาม ลุงยามกำลังหลับอย่างสบาย มานพและคำพันธ์ปลุกลุงยาม แล้วขอเข้าไปอยู่ในป้อมยามด้วย ลุงยามได้ให้มานพและคำพันธ์เข้ามา ทั้งสองเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงยามฟัง ตอนนั้นเวลาตีห้ากำลังจะสว่างแล้ว เริ่มมีคนงานตื่นนอนแล้ว ลุงยามจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทั้งสองฟัง เรื่องมีอยู่ว่ามีลุงพ่อบ้านคนหนึ่ง แกติดเหล้า เวลาเมาชอบเคาะห้องคนอื่นไปทั่ว แล้วคืนหนึ่ง ก็มีคนไปพบศพแก นอนคว่ำหน้าในอ่างอาบน้ำ ตำรวจบอกว่าแกจมน้ำตาย คนในแคมป์คนงานก็คิดว่า แกคงเมาตามเคยแล้วไปอาบน้ำ คงนึกสนุกจึงลงไปเล่นน้ำแล้วจมน้ำตาย ห้องที่แกพักก็คือห้องที่สามติดกับห้องอาบน้ำ และห้องแถบนั้นใครก็อยู่ไม่ได้ เพราะแกไปเคาะประตูทุกห้องที่มาอยู่แถวนั้น มานพพูดว่า คงไม่ใช่ห้องแปดศูนย์สามนะ ลุงยามบอกว่า นั่นแหละห้องนั้นเลย ทั้งสองยิ่งผวา พอสว่าง ทั้งสองรีบเก็บข้าวของแล้วออกจากแคมป์คนงานทันที เรื่องนี้ได้จบลงแล้ว